เจริญพร วันนี้ มีธรรมะข้อคิดเรื่อง บุญบาป ใครก็จับใส่มือเราไม่ได้ มีแต่เราเท่านั้นที่เป็นผู้กระทำขึ้นมาเอง สิ่งที่คนอื่นทำกับคุณคือกรรมของเขา แต่สิ่งที่คุณเลือกตอบโต้เขาคือกรรมของคุณ อดทนให้ได้ดังก้อนหิน ติดดินให้ได้ดังต้นหญ้า เข้มแข็งให้ได้ดังเหล็กกล้า อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอดังธารา จะกี่คำพูด กี่คำนินทา ก็แค่ลมปากที่ลอยผ่านมา แล้วก็ลอยผ่านไป จงเคารพ และก็จงเป็นตัวของตัวเอง ใช้ชีวิตให้อยู่ในศีลธรรม ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วความสุขก็จะบังเกิดขึ้น แก่พวกเราทั้งหลาย จง มีสติไม่ประมาทในชีวิต ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร